สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับเข็มที่ไม่ใช่เข็มนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาอธิบายเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันค่ะ ซึ่งทฤษฎีบทพีทาโกรัสนี้นะคะ ก็มีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ และรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนี้นะคะ ก็จะมีมุม 90 องศา ด้านประกอบมุมฉาก และก็ด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองค่ะ และด้านที่มีความยาวมากที่สุดนะคะ ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากค่ะ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนี้นะคะ ก็มีสูตรที่เราต้องจำและนำไปใช้นะคะ นั่นก็คือกำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉาก จะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวด้านประกอบมุมฉากค่ะ หรือแทนสูตรสมการนะคะ นั่นก็คือ c กำลังสองจะเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองค่ะ c นะคะ นั่นก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากค่ะ a และ b นะคะ ก็คือด้านประกอบมุมฉากค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะก็จะใช้ได้แค่กับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ ฉะนั้นรูปสามเหลี่ยมอื่น ๆ ที่ไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ก็จะใช้สูตรนี้ไม่ได้นะคะ แต่เราจะใช้สูตรนี้นะคะ หรือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b ยกกำลังสองแต่เราจะกลับกันเป็น a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองเท่ากับ c ยกกำลังสองค่ะ ไว้ใช้ดูว่ารูปสามเหลี่ยมนั้นจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจริง ๆ หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มี C คือด้านตรงข้ามมุมฉาก มี A กับ B คือด้านประกอบมุมฉากค่ะ อันนี้นะคะก็จะคือสูตรพีทาโกรัสนะคะ นั่นคือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะที่เราจะใช้สูตรพีทาโกรัสเข้ามาค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาก็ได้ให้ค่าของด้านประกอบมุมฉากทั้งสองด้านมาแล้วนะคะ แล้วก็ขาด c ตัวเดียวนะคะ ฉะนั้นเราก็จะต้องมาหาค่ากันค่ะ นั่นก็คือ c กำลังสองจะเท่ากับ3ยกกำลังสองบวก4ยกกำลังสองค่ะ c กำลังสองเท่ากับ9บวก16ค่ะ c กำลังสองเท่ากับ25ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเรายังตอบ25ไปไม่ได้นะคะ เพราะว่า c มันยังเป็น c ยกกำลังสองค่ะ ซึ่งเราจะเอา25ไปถอดรูทนะคะ ก็ได้เท่ากับ5ฉะนั้นด้านตรงข้ามมุมฉากของรูปนี้นะคะ ก็มี c เท่ากับ5ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสูตรกลับนะคะ ไว้หาดูว่ารูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจริงๆหรือเปล่า แต่มันก็คือสูตรพีทาโกรัสนั่นเองค่ะ นั่นก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c ยกกำลังสองค่ะ ซึ่งเราจะกลับกันนะคะ แต่ถ้าสมมติ a กำลังสองบวก b ยกกำลังสองและไม่เท่ากับ c ยกกำลังสองฉะนั้นรูปสามเหลี่ยมนั้นๆไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมมุมฉากจริงๆค่ะ อันนี้นะคะก็คือตัวอย่างนะคะ ที่เขาถามมาว่าสามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจริงๆหรือเปล่า แล้วก็จะมาหา AB แล้วก็ AC กันนะคะ ซึ่งเราจะใช้สูตรพีทาโกรัสเพื่อหา AB และก็ AC กันก่อนเลยค่ะ AB นะคะจะเท่ากับ AB ยกกำลังสองเท่ากับ 9 ยกกำลังสองบวก12 ยกกำลังสองค่ะ AB ยกกำลังสองเท่ากับ 81บวก144 ค่ะ AB ยกกำลังสองเท่ากับ 225 ค่ะ ฉะนั้น AB นี้นะคะเท่ากับ 225 ค่ะ ส่วน AC นี้นะคะเราก็จะมาหาค่าเลย เท่ากับ AC ยกกำลังสองเท่ากับ 16 ยกกำลังสองบวก 12 ยกกำลังสองค่ะ AC ยกกำลังสองนี้นะคะ จะเท่ากับ 256บวก144 AC ยกกำลังสองเท่ากับ 400 ค่ะ ฉะนั้น AC นี้นะคะ มีค่าเท่ากับ 400 ต่อไปเราก็จะหาค่า BC นะคะ เรามาหาค่าเลย BC กำลังสองเท่ากับ 9บวก16 ทั้งหมดกำลังสองค่ะ พอหาค่าได้แล้วนะคะ แล้วก็จะเท่ากับว่า BC กำลังสองเท่ากับ 625 ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูว่ารูปสามเหลี่ยม ABC นี้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจริงๆหรือเปล่า แล้วก็จะมาดูกันนะคะว่าถ้า AB ยกกำลังสองบวก AC ยกกำลังสองเท่ากับ BC ยกกำลังสองแสดงว่ารูปสามเหลี่ยมนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ แล้วก็มาบวกเลขกันเลย เท่ากับ 225 บวก 400 เท่ากับ 625 และ 225 บวก 400 เมื่อเท่ากับ 625 จริงๆค่ะ ฉะนั้นสองข้างนี้มีค่าเท่ากันนะคะ ฉะนั้นรูปสามเหลี่ยม ABC นี้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก
เรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสนี้นะคะ ก็สรุปได้ว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสนี้มีหนึ่งสูตรที่เราต้องจำนั่นก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองค่ะ แต่สูตรนี้นะคะไว้ใช้เกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเท่านั้น แต่เราสามารถไปประยุกต์ใช้ในการหาพื้นที่แรงเงาของรูปเรขาคณิตต่างๆ ได้อีกด้วย และเรายังสามารถเอาไปดูว่ารูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจริงๆหรือเปล่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ